นะครับห้อยดึง ปลายังอู้ปลาเคาะนี่พี่น้องนี่ นั่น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 มาแล้วแต้มแรกพี่น้อง เดี๋ยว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  อู้ อู้แต้มนี้พี่แต้มพี่น้องมันอันนี้นี่ ส่งทางมาไหลพอดีพี่น้อง มาสวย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  สวยนี่ ผู้หยันบอยู่ทั้งเอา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 อยู่ตัวนี้ ปลายังไปยัง ไปยังไปยังจุบจุบจุบอยู่ ใส่เป็นตัวปลา โอ้อยู่ข้างล่างนี่พี่น้องเอาเดี๋ยวญาติเก็บก่อนด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังนี้มีอาการพี่น้องเนี่ย จากทั้งน้ำไหลเลยพี่น้องมา ยางมาดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ โทษนะครับเบ็ดคันเบ็ดพี่น้อง ปลาเขา ว้าว แต่มีไงเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพรรดิเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อ่ามีพานมานะครับ พานต้นกล้าสายฮา <laughs> มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดพี่น้องทั้งหมดสามสิบห้าลังครับผม นั่นเหยื่อก็เป็นเหยื่อลูกฮวกนะครับ เหยื่อลูกฮวกฮวกก็ซื้อมาอาทิตย์นึงแล้วพี่น้องจนจะกลายเป็นลูกกบแล้ว <laughs> แล้วก็ได้เหยื่อเขียดมาครับ ไปเบิ่งว่าเบ็ดสามสิบห้าลังจะมันหรือบ่มันเราไปใส่กันครับผมกับไม้ ไอ้เกาะริมทางนี่ครับไปครับผม
ไปครับพี่น้อง
ไป ครับผมเหยื่อฮวกครับสำหรับตรงนี้ นี่ใส่เหยื่อหวกนะครับพี่น้อง ช่องน้ำ
น้ำลึกเติบอยู่นะครับพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เหยื่อฮวกเราครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ
อ้าวทำไมมันหกงั้นน่ะ <laughs> ทีเหยื่อขึ้นแล้ว ลงต่ำๆ หักลงที่ไหนมันสูงเอาลงไปนี่เลยนี่นี่ นี่ เออตั้งลงไปเลยเออนี่นี่ นี่ ไปมันมัน ครับผมพี่น้องก็เดี๋ยว หนุ่มจักรพทินก็ขออนุญาต ใส่เบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อน <laughs> บ่ต้องมัวแต่ไทยครับผมเดี๋ยวก็เป็นรุ่นกันตอนคืนครับว่าจะมาหรือว่ามันไปครับผม ครับสอนหลานน้อยปักเบ็ด พาน พานตีเบ็ดตีเบ็ดเก่งเก่ง เสียบเลือกบ่เขาได้บ่ เออเอาเสียบให้เขาเออ เออนั่นแหละแค่นั้นแหละโอ้ยมันไปแล้ว <laughs> เกลียดเขาเป็นนั่นแหละเออ เออแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไปโอเค อืม โอเคโอเคโอเค อ่าเดี๋ยวได้นายฉัตรไปปรับปรุงให้ เรียบร้อย ลงลงลง โอ้ย เอาเป็นคนละอัน ลองสิ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกะพาพี่น้องมาหายามเบ็ดนะพี่น้องนะ ก็อย่าเบ็ดมาใส่อีกเก้าลังพี่น้อง <laughs> อ่ะไปเบิ่งว่าเหยื่อจะเหลือพอได้ใส่ไหมบ่ ไปครับพี่น้อง หมานว่าหมานกับเบ็ดรุ่นน้ำกันครับ ได้เบิ่ง ลังแรก โอ้เหยื่อเขียดอยู่กับเก่าพี่น้อง นะครับผมมีช็อตเด็ดเดี๋ยวไทยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหลังนี้ใครมีอาการพี่น้อง นะครับห้อยดึง ปลายังอู้ปลาเคาะนี่พี่น้องนี่ นั่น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 มาแล้วแต้มแรกพี่น้อง เดี๋ยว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  แต้มแรกมาแล้ว แต้มแรกลงมาแล้ว ใส่แล้วล่ะ มันหลุดโล เฮ้ย ตัวก็หลุดแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็พี่น้อง ไปโลบ่ โอ้ยยัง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 อยู่ยังอยู่ บ่เข้าสวิง อืมนี่ มาแล้ว แต้มแรก <coughs> มันครับพี่น้อง แต้มแรกเขา เอา หนึ่งแต้ม ใส่กำลังสวยพี่น้องอ่ะ มันมันครับพี่น้องอ่ะใส่ของกันครับผม นะครับพี่น้อง หนึ่งแต้มจัดไป มันมันครับ นะครับแต้มแรกเขาก็ประเดิมไปแล้ว เบิ่งหาแต้มที่สอง ตามทางน้ำไหล โอ้โหนะครับปลาครับไปแล้วไปแล้ว ย้ำเนี่ยทางน้ำไหลพี่น้องอู้อันนี้ เบอร์อยู่จังสี่ โอ้โดนดีดพี่น้องพี่น้องเอ้ย โดดไปละ เออเหรียญเมียเบิดเลย โอ้โหโอ้แต้มนี้พี่แต้มพี่น้องน้องอันนี้นี่ ส่งทางมาไหลพอดีพี่น้อง มาสวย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 ๆนี่ แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าเขียด สวยๆงามๆพี่น้องอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องแต้มที่สวยกินลึกเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ใส่ของไปครับผม อ่านครับไปต่อครับพี่น้อง อู้หลังนี้ก็มีอาการพี่น้อง อยู่บ่นั่นแหละ อู้ยันบ่อยู่ทั้งเอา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 อยู่ตัวนี้ ไปยังไปยัง ไปยังไปยังจุบจุบจุบอยู่ ใส่เป็นตัวปลา โอ้อยู่ข้างล่างนี่พี่น้องเอาเดี๋ยวเก็บก่อนด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซ่อนซ่อนซ่อน โอ้ เป็นยังไง <laughs> เพียงได้ละ เดี๋ยวละ เฮ้ยอย่าบอกว่าหลุดนะ อย่าบอกว่าหลุดนะ โอ้ยยัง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  ยังบ่หลุด เอา แต้มที่สามพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเก็บกันครับ ใส่สวยๆเช่นกันครับพี่น้อง นี่ครับโอ้โหบังหม่นจังคักอ่ะขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง แต้มที่สาม อ่ะมันๆครับ พี่น้อง ตรงตรงทางน้ำไหลกัน มีแต้มบ่ นี่ โอ้ยังเขียดอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ่งฟังอย่างน้ำไหลเด้ โอ้ยังอยู่คือเก่าปลายังเยอะ โอ้ยังอยู่พี่น้อง ตัวน้ำลดเดี๋ยวมาใส่ไว้กันพี่น้องเนาะไปครับ โอ้หลังนี้อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้หลังนี้มีห้อยเลยพี่น้อง คุณนะครับ โอ้ใส่รถไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เสียดายเสียดายไปครับผม ไปครับพี่น้องเบื้องหลังสุดท้ายครับ มานบ่ บ่มานครับจะเปลี่ยนเหยื่อ โอ้อยู่คือเก่า เหยื่ออยู่เก่าบ่อ่าอยู่คือเก่าพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ใส่เบ็ดเสริมกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนเช้าครับผม ครับ ครับพี่น้องก็หลังจากที่ไปเสริมเบ็ดไม้แล้วก็อีกเก้าหลังแล้วก็ใส่เหยื่อที่มันหล่อนไปนะพี่น้องเนาะเหลือแค่นี้พี่น้องเหยื่อ คือเนี่ยจะบ่ได้มายามเลยพี่น้องยันเหยื่อบ่พอ เป็นล้อไปอาจจะเป็นมื่นเศร้าเลย สำหรับนี่ก็ได้สามแต้มพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนี่มันมาเลยครับ ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าไปยามเหมือนกันครับผมมันมาครับ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง ไปพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ด เช้านี้พี่น้อง จะมาบ่ ไปลุ้นกันครับผม โอ้โหเหยื่อเขียดยังอยู่เหมือนเดิมครับผม หลังนู้นล่ะหลังฝุ่นก็อยู่คือเก้าพี่น้อง กับทั้งน้ำไหล หมายแรกเขาสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผม เดี๋ยวค่อยมากำคู่ครับ ยามไปก่อนโอ้ โอ้ยลื่น <laughs> มือนะพี่น้องไง ไปครับ มึงฟังนี่นะ ฟังนี่ก็โอ้ยเหงื่อเหลืออยู่คือเก่าพี่น้องเลย อ่ะ จังบ่มีแต้มพี่น้องสามหลังแล้ว ปลากินเหยื่อบ่เนาะเฮา <laughs> ตรงนี้ได้ใส่ไว้บ่โอ้ยใส่ไว้อยู่พี่น้องเอ้ย นี่เด้ โอ้เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ยไปครับผมยังบ่มีแต้มครับพี่น้องเนาะกะถ้ามีช็อตเด็ดเนี่ยก็จะถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งว่าจะมาหรือบ่มันหลังนี้ก็อู้มีหอยดึงอยู่พี่น้องแต่ก็คงจะบ่อยู่แล้วแหละ <coughs> อ้าวยังอยู่ <laughs> ยังบ่ทันดึงไปครับพี่น้องมีช็อตเด็ดในไทยเบิ่งครับผมไปครับพี่น้องย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องก็ย่างมาหลายหลังแล้วก็ยังบ่มีอาการเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออมันบ่กินเหยื่อบ่พี่น้องทางน้ำไหลเฮาโอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยยังบ่มีปฏิกิริยาตอบโต้เลยครับทางน้ำไหลเฮาหลังนี้โอ้เหยื่อหล่อนนี่พี่น้องเมื่อคืนนี้ก็โดนเล่นไปเหยื่อเนี่ยตรงนี้ก็อยู่คือเก่าครับโอ้โหแย่เลยเงียบกริบหลังนี้เป็นจั่งใดโอ้โหเหยื่อหล่อนไปแล้วพี่น้องเอ้ยนี่สองเทื่อแล้วพี่น้องเมื่อคืนก็หลุดอู้อ่ะเก็บครับผมโอ้นี่เก่าพี่น้องเอ้ยโอ้ยังมีแต้มพี่น้องเบิ่งบ่นี่สำหรับเช้านี่หลังนี้ก็กินคือเก่าอืมโอ้หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ยหลังนี้อะอู้อยู่ไสโอ้โถ่เอ้ยเห็นอันนี้นึกว่ามันเบ็ดโอ้เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องไปอยากเก็บครับหลังนี้มันห้อยหยังพี่น้องห้อยปลาหรือห้อยหยังว่าโอ้ปลาน้อยมันบ่กินเหยื่อพี่น้องเอ้ยโอ้นัวปลาติดเบ็ดอืมปลาน้อยมาตอดเหยื่ออ่ะอยากเก็บครับผม <laughs> มาทางน้ำไหลก็เมื่อคืนก็เหยื่อหล่อนพี่น้องเอ้ยนี่ครับทางน้ำไหลมั่งนี้โอ้ยสิเสเหยื่อลูกกบยังอยู่เหมือนเดิมครับอ่ะอยากเก็บครับผมหลังนี้มีอาการพี่น้องเนี่ยจากทั้งน้ำไหลเลยพี่น้องมายางมาดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่โทษนะครับเบ็ดคันเบ็ดพี่น้องปลาเขาโอ้โห นี่ครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับพี่น้องโดงงามๆพี่น้องนะครับโอ้แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเลยสำหรับเสาร์นี้ โอ้สุดยอดครับอ้วนตับครับขออภัยด้วยนะพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาครับไทยติดติดดับดับครับผมไปครับผม ครับพี่น้องแต้มแรกเอาใส่ของหมานครับผม โอ้แต้มงามเลยครับพี่น้องสุดยอดครับมาแต้มแรกสำหรับเสาร์นี้ครับผม เมื่อคืนก็จัดไปสามแต้ม นี่เพิ่งได้เจอแต้มแรกนี่ครับหมายหมานครับหนังนำไหลครับ โอ้คันนี้ก็มีอาการครับพี่น้องคันโค้งเลยครับนะครับโอ้สุดยอดครับ โอ้พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเลย โทรศัพท์ก็มีแต่ปัญหาโมโหเลยพี่น้องเลยท้ายมือเดี๋ยวนะครับเบิ้ง โอ้โห ยังจังๆเลยพี่น้องเลย ใส่ไงไม่อีกแล้วพี่น้องเลยโอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหสมัยนี้ โอ้โหขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องเลย ตัวใหญ่คักอีหลีครับเก็บครับผม น้อง โอ้โห จังๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด มันๆพี่น้อง หมดไงเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ อยากเก็บก่อนพี่น้อง เขามุมปากพอดีครับ โอ้ยเอา สองแต้มเขามันๆพี่น้อง อืม โอ้โห เด็ดกระโดด โอ้ โหย้ำเข่าของพี่น้องเลย ของน้อยโพด เอาเอาจนได้ครับมันมันครับเยี่ยมครับ นี่ครับพี่น้อง สลับสองแต้มเขาสลับมือนี้ โอ้ใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย นะครับ <laughs> สองแต้มครับผมมันๆครับผม พี่น้องป๊าดมานะครับ มันมาเลยพี่น้องเอ้ย สองแต้มงามๆว้าว แต้มใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับมือนี้ หมันครับ สองแต้มเศร้าๆตอนเศร้าสวยๆ โอ้ ของมันหน่อยพี่น้อง ให้มันงอๆหน่อยใส่ได้ มันครับ ครับผม พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ใส่เบ็ดไปทั้งหมดสามสิบหกหลังนะพี่น้องเนาะบ่แม่นสี่สิบสี่หลังหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนับผิดพี่น้อง <laughs> เอามาแต่แล้วบ่ได้เบ็ดหายไปใส่อีกน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านกันเนาะผู้ใดเอาหยิบไป ก็ถือว่าได้สองแต้มมื้อนี้สำหรับเช้านี้ โอ้โหลงไปแล้วครับพี่น้อง ที่ตั้งโทรศัพท์นี่ขอให้ลดเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาพี่น้องครับผมหวังว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นจะพาพี่น้องหาอยู่หากินทางใดก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาแล้วครับสวัสดีครับ มันๆครับเยี่ย